ว่ากับพี่น้องสวัสดสวัสด มันเอียงระบาด ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปบางหันเป็นเพลงอย่างกล่ะ คือมัน ผู้หญิงหัวใจมีสาม ไปที่จะแจ้งให้กัน ผู้ละคนไปยืนอยู่หน้าตู้ลำโพง ไปยืนแล้วกุมหัวใจไว้ยังไง อันตรายเลยพี่น้องเด้ออย่าคันอัดไปยืนใกล้ ว่ามันสะเทือน ไม่อยู่ทางหลัง
เขามาพี่น้องบัดที่นี่ โอ้ หายไปพ่อ ขึ้นยากนี่เว้ย เห็น พ่อถือลังมาติเว้ย ห่วยพ่อปวดแข้งปวดขาพ่อนางแต่เป็นเว้นบุญไหม พ่อใหญ่มองใหญ่บ้านกี่ได้นี่ นางเอาคักเอาแน่นะยับไปพุ่นนะตี้พุ่นอ่ะ มันเป็นยัง อะไรดูก็ได้ เอามาถ่ายมาถ่ายพี่น้องผู้ใดทั้งนอกก็อยากเห็นหน้าสดๆน้องอุ๋งอิ๋งว่าเป็นยังไง เข้ามาตอนนี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจอ่ะ ไปใส่ละมือนี่ผู้ซีมิกเสียงไปใส่ละ ขณะนี้เวลา อีก2 นาทีทุ่มหนึ่ง6 โมงกว่าๆคือส่งเดือกเนาะเว้ยเนาะ เมื่อนี่ ฝนมาพาวังบาย บ่ายสอง
การต่อ
เป็นไง
อยู่ใต้ป้ายกลัวอะไรกับฝน
อยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝน
บ่กลัวสยัง
บ่กลัวหอบผ่านี้ไปนี้มั่น
<laughs> เอาพี่น้องผู้เขาว่าอยากผู้ซื้อเสือผู้เส้นเสือกัน ก้อยกระย่อยกระย่อยเอาเด้อ
จ้า
เอากระสิร้องเพลงไป
ลองไปเรื่อยๆโอ้สวัสดีครับป๋าสวัสดีครับ
สวัสดีครับป๋า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณสำหรับแนวอย่างนั้นที่โอ้มาแล้ว
อันนี้ของลูกสาวใช่ไหม นี่
เอาตุ๊กตา
ตุ๊กตา
ขอบพระคุณคุณแม่นะครับ
อุ๋งอิ๋งมาได้แก่พอเงินได้เอาแต่ตุ๊กตาอย่างเดียว คุณพ่อ
พวกนี้เอาตุ๊กตาจะมาปล่อยเสี่ยวตุ๊กตุ๊ก
ไอ้พยศไปหากันใหญ่ๆอีกนั่นเอาหน้า ไปหาใหญ่ๆอีก
แม่แก้ม แม่แก้มแม่แก้มมาหาพ่อรวย อยู่บนเวทีนะคะ โอ้โห ของแท้เลย
ขออนุญาตเช็ค sound นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ ร่ำรวยๆนะครับคุณป่าคุณพ่อป่า
บ้านเฮานั้นมีผู้เฒ่าผู้แก่ เอาแม่บ้องก็โอนเด้อ คืนและวันของชาวบ้านเรามีเปล่าได้ พอผ้าไหมที่ลายสบายเห็นหวนที เฝ้าแต่รอรักคนที่เขาไม่รักเรา นั่งเศร้าเจ็บปวดในใจ โลกนี้ ลมหายใจที่อยู่ยาวไกลจนป่านนี้ ก็เพราะชีวิตน้องมีไอ้นั้นประจำใจ เกิดมาใต้ฟ้า เดียวกัน เธอความรักนั้นยิ่งกว่าใด ขวากน้ำทิ่มตำหัวใจ แค่สบายยังชุ่มช้ำไปด้วยรอยน้ำตา โอ้ โอ้โอ้ โอ้ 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 ละนา เกิดมาใต้ฟ้าเดียวกัน เถิดความรักนั้นยิ่งกว่าดาว หากน้ำทิ่มตำหัวใจ แผลสมัยยังชุ่มช้ำไปด้วยรอยน้ำตา บ้านเฮานั้นมีผู้เฒ่าผู้แก่ เอาแม่บอกปะโอนยัง หา จะเป็นหรือตายขอไอ้คนดีจงกลับมา รู้ไหมสาวทอผ้าไหมคนนี้ รอ รู้ไหมสาวทอผ้าไหม คนนี้ รอ
อย่างนั้น โอ้ยลูกอมอีกแล้ว <laughs> ไปขาน้อง รับกันรับแฟนสิมาอยู่มือนี่ ถ้าเข้าใจเฮ็ดเนาะเฮ็ดเป็นตาหักง่าย เออ